ยินดีต้อนรับสู่สนามบินพี่เป็ดค่ะ
นี่ครับ กัปตันเป็ดนะฮะ
อุ้ยขอพบกัปตันหน่อยค่ะ
เอาเปิดออกมาได้เลย นี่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 ยกออกมาได้เลย
<laughs> น่ารัก
น่ารักไหมยกขาได้ด้วยนี่
น่ารัก งานละเอียดกิฟเลยเนาะ
งานละเอียดยิบเนื้อดี
นั่นขาสามารถขยับได้นะกัปตันพี่เป็ด
อ่า ใช่แล้วดูพี่เป็ด นี่พี่เป็ดตัวนี้สามารถที่จะยกแขนขยับแขนเนี่ย
ขาขยับได้ขยับปีกได้
ขยับได้ได้ โอเค
มีคุณนายอยู่ข้างในไหมคะเนี่ย
ปึ๊บ มีคุณนายเป็ดด้วยค่ะเนี่ยเปิดประตูรับต้อนรับเลยค่ะเปิดประตูต้อนรับคุณนายเป็ดลงมาค่ะ
เชิญคุณนายลงมาหน่อยค่ะ อ่ากางบันไดออกคุณนายเป็ดพร้อมเก้าอี้
ฟื บ เอาเก้าอี้ออกมาได้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวต่อดูโป้เนาะ สามารถซื้อมาเพิ่มได้
อืม
ไม่ใช่ของเล่นที่เล่นแล้วทิ้ง ก็คือสามารถซื้อดูโป้มาเพิ่มเติมไม่ได้ เพราะ
สร้างเป็นเมืองได้เลยแหละ
ใช่ก็อันนี้รถค่ะกำลังเข็น luggage ค่ะ เพื่อที่จะพร้อมบินนะคะ ขนส่งสัมภาระขึ้นไปค่ะ จะบินแล้วค่ะ
เออแต่ละตัวมีบล็อกดูโป้ที่สามารถเอ่อประกอบกันได้หมดเลยนะ
ค่ะ กัปตันขึ้นแล้วค่ะ ปิดค่ะ บินค่ะ บินค่ะ เลิกค่ะ ไปแล้วค่ะ มีเสียงด้วย
รถมีแฟลป
ไปแล้ว